สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนนะครับ ผมเภสัชกรฐิติพงศ์ อ่ำครีนะครับ จากโรงพยาบาลภูเขียว แรงบันดาลใจในการทำเรื่องนี้ก็คือมีผู้ป่วยหลายรายที่มารักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ แต่ไม่ได้รับยาในรูปแบบที่เหมาะสมต่อการบริหารยา ซึ่งอาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการรักษาด้วยยานะครับ ทีนี้ในเรื่องของยาเตรียมเฉพาะรายบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ยาเตรียมเฉพาะรายก็จะหมายถึงยาที่เตรียมขึ้นเฉพาะคราวนะครับ เพื่อใช้ทันทีสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการยาที่ไม่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ หรือยาในรูปแบบหรือว่าความแรงที่ไม่มีจำหน่ายนะครับ ยาเตรียมพิเศษสำหรับผู้ป่วยเฉพาะรายนะครับ ผู้ป่วยเหล่านี้ก็เช่นผู้ป่วยเด็กนะครับ ผู้ป่วยที่ต้องให้ยาทางสายให้อาหาร ผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการกลืนนะครับ บางครั้งต้องได้รับยาในรูปแบบที่เราต้องปรุงขึ้นเองนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับยาในขนาดที่ถูกต้อง มีรูปแบบมีรูปแบบที่เหมาะสมกับการบริหารยาเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับความปลอดภัยจากการใช้ยานะครับ เริ่มแรกที่เราทำก็คือเราก็ลองสำรวจนะครับ ว่าที่โรงพยาบาลนะครับ มีเครื่องมือมีอุปกรณ์หรือว่าสารเคมีอยู่บ้างเพียงพอที่จะทำนะครับ หลังจากนั้นก็เลยได้ปรึกษากับหัวหน้าฝ่ายว่าจะเริ่มงานนี้นะครับ พอคิดจะเริ่มงานเตรียมยาสำหรับผู้ป่วยเฉพาะราย เราก็จะมีการค้นคว้าสูตรตำรับนะครับ ตามเอกสารวิชาการต่างๆนะครับ แล้วก็มาเขียนเป็นสูตรตำรับของโรงพยาบาลนะครับ ประกอบด้วยยาน้ำ สามสิบเจ็ด ตำรับนะครับ ยาหยอดตาปฏิชีวนะ เจ็ด ตำรับ แล้วก็ยาครีมนะครับ สาม ตำรับ แล้วก็พอเราเขียนสูตรตำรับแล้วนะครับ มีสูตรตำรับ แล้วก็เตรียมน้ำกระสายยาสำหรับผสมยาไว้ให้พร้อมใช้นะครับ เมื่อมีการสั่งใช้ยา แล้วก็อาจจะมีการเตรียมนะครับ แล้วก็เตรียมสามารถเตรียมได้ทันทีนะครับ เวลาเตรียมก็จะมีสองอย่างนะครับ หลักๆก็คือยาน้ำแขวนตะกอน แล้วก็เป็นยาแบบผงแห้งนะครับ ถ้าเป็นกรณีผงแห้งก็คือยามีอายุสั้นนะครับ เราก็เลยเตรียมเป็นแบบผงแห้งจ่ายพร้อมกับน้ำกระสายยาเพื่อให้คนไข้นำยากลับไปผสมเองที่บ้านนะครับ โดยเทผสมกันแล้วก็เขย่านะครับความภูมิใจความภูมิใจของงานนี้ก็คือเมื่อผู้ป่วยมารับยานะครับ หรือว่าญาติที่มารับยาเตรียมแล้วก็ เราถามว่าเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมนะครับถ้า ตอนที่เราได้รับคำตอบว่าผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นหรือหายจากโรคก็จะ รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้มีส่วนทำให้การบริบาลทางเภสัชกรรมครบวงจรนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาโดยใช้องค์ความรู้ทางเภสัชกรรมนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จก็หรือว่าแล้วก็ข้อคิดดีๆนะครับ ก็ จะงานนี้จะสำเร็จไม่ได้นะครับถ้าหากขาดการสนับสนุนของผู้บริหารนะครับความร่วมมือของเพื่อนร่วมงานและก็ลูกน้องนะครับการดำเนินการในระยะแรกอาจจะพบปัญหาว่าผู้ป่วยคอยยานานนะครับก็ได้มีการปรับปรุงโดยมีระบบตรวจสอบการนัดล่วงหน้าเพื่อจะได้เตรียมยาไว้ให้ผู้ป่วยนะครับในรายที่ต้องได้รับยาต่อเนื่องนะครับ งานเตรียมยาสำหรับผู้ป่วยเฉพาะรายนะครับสามารถทำได้ในโรงพยาบาลชุมชนนะครับเนื่องจากใช้เครื่องมือแล้วก็สารเคมีไม่มากนะครับ จบแล้วครับขอบคุณครับ